สวัสดีค่ะพี่น้องลูกข้าวเหนียวคืนถิ่นจ้า พ้อกลับมานี่อีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมานาคือเก่าค่ะพี่น้องจ้าย่ำตอน บรรยากาศ สายๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้อง มาเฮ็ด เวียกหยังมื้อนี้ เดี๋ยวพาพี่น้องไปติดตามรับชมเลยค่ะเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เดี๋ยวพาเข้าไปไหม
เอาลอดเข้ามา มุดมุด นี่ค่ะพี่น้องภารกิจของเฮามื้อนี้คือเอาดินมาถม ใส่หม่องที่มันหัวเนาะค่ะพี่น้อง เอ้า เจอใครนี่สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
กับพญวุฒิค่ะ นี่ค่ะพี่น้องค่ะภารกิจของเฮามื้อนี้ก็คือเฮาสิเอาดินนั่น กอกมาจากบ้านค่ะดินใส่กระสอบ สิเอาไปลงอุดหม่องมันหัว เดี๋ยวขนดินลงจากรถก่อนเนาะค่ะพี่น้องจังสิอันลากไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอา
แม่เอาน้องเข้าไปหน่อย
ไปค่ะพ่อเอามานี่มาดู น้องอยากเข้ามาบ่ พ่อยกสิ น้องจะเข้ามานี่บ่ทำไมไม่เข้าข้างล่างโอ้ย โอ้ยโอ้ย นี่โอ้ยจะมันคือเนาะ ต้นชะอมมา
รองเท้าเป็นสี
เอารถดำออกหน่อยรถดำใครเนี่ย คือหนักจริงๆเลยพ่อ น้องถอยออกจากตรงนี้ก่อนค่ะมันเกะกะ
แม่จะไปลงตรงนู้นเหรอ
ใช่ตรงที่มันเป็น
กระสอบน้องกระสอบ ไม่ถูกก็คือ สีฟ้าของฉันจะไปอยู่ตรงนี้ สีฟ้าของ สีชมพูนั่นแหละของเธอรองเท้าสีนี้รองเท้าแต่สีนี้
ถอยออกก่อน บัดเทื่ออันเดี๋ยวยามแล้งมาก็จะเอาดินมาถมใหม่ค่ะ พี่น้องคะเบิ่งแหนแดงแม่นิ้งนะ คือเป็นจั่งซี้บ่ พู้นน่ะ เขียวเต็มกระชังแล้วเด้ค่ะ แต่ว่าหั่นแดงพรึบไปอีกแล้ว คืออะไรยังไงไม่เข้าใจเลย กำลังเริ่มแดง นั่นนะคะ ทางผลยังเขียวอยู่ นั่นค่ะ เลี้ยงไว้พอได้ให้กบกิน โอ้ย พุ่นน่ะ ตีกันนะเอื้อยกับน้อง จ้าแม่นค่ะ นี่ว่ะ ตาบุญมาตัดหญ้าออกเมื่อวานนี้ค่ะ
เดี๋ยวอยู่กับเรา ไปคนดีเลย เปลี่ยนปลายทางผมนะ มันรถบ่ผ่าน
เสร็จสิ้นภารกิจพี่น้องขา ภารกิจอัน เอากระสอบลงอัน โอ้ย พ่อวุฒิจะเหยียบหนู บ่เหยียบดอก เว้ย สิกล้าเหยียบอีหล่าเดี๋ยวเนี่ย มันค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่วุฒิแล้วมาตัดหญ้าออกเมื่อวาน พอเห็นหุงในจักหน่อย นี่แล้วโครงการอนาคตสิกระต๊อบน้อยใส่นี่พี่น้องค่ะ หาเงินก่อนจักบึด อุปกรณ์แพงแพงเดี๋ยวนี้ค่ะ เพิ่นสิจะไว้ให้ตัดให้งัวเพิ่นอันนี้ เพิ่นเลยบ่ตีออกเบิด เหล็กกะแพงเท่าโตพุ้นนะ ทุกอย่างก็เลยแบบว่า หางบซะก่อน ยังบ่มีงบ อุ้ย พี่น้อง ต้นทุเรียนแม่นหยังเด้อเนี่ย ดี ทุเรียนลงได้ประมาณ ลงก่อนฝนจักหน่อย 4-5 เดือนนี่แหละค่ะพี่น้อง คุณ 5 เดือนฮอดแล้วบ่ทุเรียนต้นนี้ 5 เดือนฮอดแล้วบ่ฮะ 4 บ่ 3 ยังบ่ได้ออกพรรษาบ่นี่ โอ้ พี่น้อง 3 เดือนค่ะ ได้ซ้ำนี่ละ ซื้อมาต้นละ 80 บาทค่ะ แตกยอดไปแล้วสุดหนึ่ง กำลังสิแทงยอดอีกนะ แม่นิ้งโฮดอัน จุลินทรีย์ น้ำหมักจุลินทรีย์ โอ้ย อิหยังก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะพี่น้อง แม่นิ้งโฮดค่ะ แต่ว่าต้นอัน มาเบิ่งใส่กันค่ะพี่น้อง กับต้นนี้ ต้นนี้ลงได้ประมาณ ลงก่อนเด้อค่ะ ต้นนี้4 เดือน แต่ว่า ต้นพันธุ์มันมาน่ะยางแขะเลย80 บาทคือกันค่ะมื้อนี้ต่างกันเนาะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็เลยสิประคับประคองมันไปมันสิ
แต่ว่าลำต้นมันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยอยู่
ได้ส่ำใดค่ะ รอเบิ่งว่ามันสิรอดหรือบ่รอดก็ดูแลมันเต็มที่ฮะ
เอาต้นทุเรียนลงน้ำ เรียกว่าใส่รถมานำ ทุเรียน
อู้ลืมเนาะ เดี๋ยวจะเอาใส่ล้อมามื้อแลงก็ได้
แล้วมามันก็ยังได้ขุดลง
เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งอันนี้ค่ะ
คงก็ใกล้สิเป็นหมากแล้ว
พี่น้องแม่นิ้งสิพามาเบิ่งอันนี้ อยากภูมิใจมากเลย เอ็นเอ
พูดถึงหาลงสามหัวพร้อมกันก็พอเกียงแล้ว
ใส่ละ นี่เดี๋ยวพี่น้องจ้า หน่อไม้ไผ่เลี้ยงแม่หนิงกำลังเจริญเติบโตเห็นดิค่ะ กำลังงอกอีกแล้ว หน่อหนึ่ง กำลังผุดขึ้นมา มันออกดีอีหลีได้พี่น้องค่ะมันซุ่มแหมหน่อไม้ไผ่เลี้ยงเลยค่ะ เอาไว้เป็นลำจัก3-4ลำเนาะเธอ
ตัวนี้จักหน่อยจั่งเด็ดยอดมันออกมา
กำลังเอาลงมาอีก2กอค่ะ ว่าเสียอาศัยว่าให้มันเป็นโฮมทางทิศตะวันตก นี่เด้ต้นนี้ก็เอาลงพร้อมกันเนี่ย3 เดือนต้นนี้ก็ได้ สิมุมแรงบาบูพี่น้องค่ะ
ช่วงนี้สิตะเบิ่งช่วงแล้ง
นี่เด้ ยอดยังบ่ออกรอบ2ยอดรอบแรกแตกแล้วก็เป็นใบไปเรียบร้อย
ตัวนี้มันเป็นงามเนาะมันบ่เป็นลำเลียงขึ้นมาลำเดียว
จักสิรอดแรงบ่ดอกย่านอยู่แต่กะสิ ดูเบิ่งแง่งมันไปนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ช่วงอาหารมันแตกยอดอยู่เนาะ
นี่เด้ไผ่เลี้ยงมันยังลงได้ ยังบ่ทันได้ฮอดอาทิตย์ดีค่ะแตกนอแหละแตกอันนี้ละแตกแหนง แต่ก็ไว้ใจบ่ได้เด้หาก้อนน่ะก็แตกแหนงจังซี่ล่ะ เน่าบ่หรือจังไดตายซ้ำ
แต่มันสิยังมันบ่ได้ยาก แตกขึ้นมาเลย ใบหอม
บ่ได้ถ่ายภาพอันนั้นไว้ ภาพที่ว่าก่อนที่เฮาสิลงต้นไม้ เดี๋ยวสิลองไปค้นเบิ่งเทื่อมันยังค้างอยู่ ก่อนภาพ ก่อนลงหน้าประมาณ 3-4 เดือนนะคะพี่น้อง อันนี้ ลงมาได้ 3-4 เดือนแล้ว เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง แต่เขาเนี่ยบ่เป็นตาเลยปีนี้ค่ะพี่น้องจ้า ข้าวของเราช่างไม่งดงามเอาเสียเลย
มันก็แตกหลังนี้
อันยังบ่ได้ลงต้นไม้หลายค่ะ ที่แรกว่าสิลงต้นไม้ไล่เป็นระดับเนาะคุณ สูงกลางต่ำนะ แต่ว่าเพิ่นว่าย้านมันกรีดเวลาเฮ็ดเฮือน เดี๋ยวถ้าเบิ่งก่อนว่าแปนมันสิฮอดหม่องใด บ่ได้เฮ็ดหลังใหญ่ดอกค่ะ แต่ว่าย้านต้นไม้มันกรีด มันใหญ่ขึ้นแล้วมันกรีดหั้นนะค่ะ คำสิตัดก็เสียดายแหมพี่น้อง พื้นที่มันจำกัดเนาะค่ะ ก็เลยต้องวางแผนก่อน ก่อนปลูก อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งค่ะ ทุเรียน
เพราะว่าตัดต้นไม้ออก
ฮ้อนแล้ว เดี๋ยวแลงนี้อันว่าสิอัน แม่ว่าให้เอาต้นนี้ลงค่ะ พวกต้นยูคานี่ เดี๋ยวให้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำออกก่อนเนาะพี่น้องจ้า ก็สิเอาอันต้นยูคานี่ลง เอาไปเฮ็ดคอกงัวพี่น้อง <laughs> จักสิได้บ่ดอก เดี๋ยวเบิ่งก่อนนะคะ
ปียาวมากขึ้นเลย
โอ้ย บ่แม่น 4-5 ปีพุ้นบ่
โอ้ย อย่าว่า 4-5 ปี
ตัก 10 พุ้นล่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แม่นิ้งกับตาวุฒิลาพี่น้องไปส่ำนี้เด้อค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ